มาค่ะ วันนี้ตำรวมทะเลนะจ๊ะ เพิ่มแซลมอนด้วยค่ะ เอาแบบเผ็ดแซ่บมาก หม่าล่าเลือกใส่จานได้เลยนะคะ อ่าตำพริกไปก่อน ผงนัวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะตำใหญ่นะตำครกใหญ่นะตำจานใหญ่ ใส่พริกแห้งพริกสดเหมือนเดิมนะคะ กดถ่ายหรือยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้แบบว่าพูดคนเดียวอีก นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ปลาร้าจ้า ปลาร้าใส่ไปเลยนะคะ สี่กระบวยนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่เยอะนี่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเราตำ ตำครกใหญ่นะ แล้วก็มะนาวนะคะ ใช้มะนาวสดค่ะ วันนี้แกนมะนาวไม่มีอีกแล้ว แกนหมดแล้วนะคะ <laughs> ขายของอื่นไปหมดแล้ว ใส่ไปเลยแบบ ไม่ต้องยั้งนะคะ ถ้าไม่มีแกน เอ่อ Reawko จะให้เป็นมะนาวซีกๆแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ขอแอบชิมนิดนึงนะจ๊ะ ได้ ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ปูค่ะ ปู ปูเค็มนะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศนะคะ สีดา สองลูกแล้วเดี๋ยว ให้มะเขือเทศราชินีด้วย นี่นะคะ อันนี้ราชินีนะคะ โอ๊ย เนี่ย ราชินีจะลื่น จริงๆอะ ทุกอย่างอะลื่นหมด นี่นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องทะเลนะ อันนี้เป็นตำรวมทะเลนะคะ เพิ่มแซลมอนด้วยนะคะ ก็จะพิเศษ ราคาก็จะพิเศษขึ้นมานะคะ ปูม้า นี่ค่ะ สองตัว ถุงใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่ไปเลยค่ะ กุ้งสดนะคะ กุ้งใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นหอยแครงนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย จากนั้นเราจะคลุกเคล้านะคะ ทัพพีมีในนี้แล้ว คือแบบเครื่องล้นจนแบบทัพพีหายไปเลยอะ นี่ค่ะ แซลมอน Reawko จะไม่ลงไปคลุกนะ Reawko จะหั่นวางไว้ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เส้นมะละกอค่ะ ก็จะโรยไปแบบนี้นะคะ ข้าวโพดด้วยค่ะ จุกอะ จุกอะแก มาได้นะคะ ร้านปิดสี่ทุ่มนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ปิดสี่ทุ่มค่ะ ส้มตำอะเก็บร้านสี่ทุ่ม แต่ว่านั่งทานได้ถึงเที่ยวคืน เที่ยงคืนเลยค่ะ ยาวๆเลยค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีบริการนะคะ น้ำปั่น แอลกอฮอล์ปั่นก็มีค่ะ แอลกอฮอล์ล้างมือก็มีให้บริการเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยว Reawko จะตักอันนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว ค่อยหั่นแซลมอนวางด้านบนนะคะ เอากระดองปูวางไปด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เยอะมากอ่ะ เยอะมากแม่ สมราคามาก จุกมาก วางไปเลยค่ะ คือจานนี้คือจานแบบไซส์ใหญ่ที่สุดในร้านแล้วนะ ยังจะแบบใส่ไม่หมด ล่าสุดหอยจะหล่น ขออนุญาตนะคะ นี่นะ จานจะไม่พอใส่แล้ว อ่า ทีนี้ เดี๋ยว Reawko จะหั่นแซลมอนวางนะคะ นี่คือแซลมอนนะคะ นี่วางไปแบบให้ชิ้นเท่านี้เลยค่ะ ขออนุญาตปาดเขียงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ หั่นหนานะเธอไม่ได้แบบบางอะไรขนาดนั้น นี่นะคะ คือเนื้อปลาแบบมีความว่าเหมือนเนื้อหมูมากอะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาวางจับเอ่อเนื้อปลามาวางเรียงด้านบนนะคะ ถ้าลูกค้า request ว่าขอให้ตำคลุกไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้า Reawko ไม่ได้บอกเนี่ย Reawko จะวางไว้อย่างนี้ เพราะว่ากลัวเนื้อปลามันจะแบบเซ็งก่อนนะคะ จานนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำรวมทะเลพิเศษแซลมอนนะคะ สี่แปดศูนย์ นะคะ ถ้าคนละครึ่งเนี่ย จ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ หยุดทุกวันจันทร์ มาแซบกันได้ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ นั่งทานต่อยาวๆได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนนะ วันนี้หน้าฉ่ำไหมแซลมอนกับหน้าแม่ค้าไหนฉ่ำกว่ากัน ก็ต้องยอมให้จานนี้ถูกปะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย